five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เป็นบทความจากคุณซีนามกูโนนะฮะ ชื่อว่า five tiny habits to stop feeling tired all the time คุณเคยรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาไหม แบบว่าตื่นมาก็เหนื่อย อยู่ที่ออฟฟิศก็เหนื่อยนะฮะ ขนาดว่านอนเยอะแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ดีอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวใหญ่ๆที่ทำให้คุณเหนื่อย บางคนอาจจะคิดว่าเหนื่อยเพราะเรื่องงานเหนื่อยเพราะเครียด แต่จริงๆบางทีมันเป็นประเด็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อันที่หนึ่งเขาบอกอาหารนะใครเคยอ่านหนังสือพวกปรัชญาญี่ปุ่นจะรู้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหลักการอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่าให้กินอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ อันนี้น่าสนใจ คือถ้าคุณกินอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะแล้วเลือกอาหารที่ดี เลือกอาหารที่ดีก็คือพวกอาหารที่มันแป้งไม่ขัดขาวนู่นนี่ต่างๆนานาเนี่ยคุณจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า food coma food coma คือเวลากินข้าวเสร็จโดยเฉพาะตอนเที่ยงแล้วพลังงานคุณ drop มหาศาลนะครับร่างกายเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการที่จะรู้ตัวว่าเราอิ่มหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกินช้านิดนึงแล้วพอผ่านไปถึงสักยี่สิบนาทีเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอออิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วหยุดกินไออันนี้ถ้าเกิดคุณไป search Google ไป search search คำว่าฮาราฮาชิ นะครับอันเนี้ยคือวิธีการกินแบบหลักการของคนญี่ปุ่นค่อยๆแล้วพอเนี่ยผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วรู้สึกเฮ้ยยังไม่อิ่มเต็มที่แต่อิ่มสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดโอกาสขาดสารอาหารของคนยุคนี้มันน้อยมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าคุณเลือกอาหารที่ดีด้วยแล้วเนี่ยกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อิ่มพอแล้วนะครับข้อต่อมานะฮะมนุษย์ออฟฟิศส่วนใหญ่ดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้วก็เรื่องนี้หลายคนคิดเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าอย่าลืมว่าร่างกายเราเนี่ยนะเป็นน้ำซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขาดน้ำอยู่เป็นประจำที่เขาเรียกว่า chronically dehydrated เนี่ยนะฮะระดับพลังงานจะต่ำแล้วการตัดสินใจของคุณจะแย่ลงคุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย นะฮะข้อที่สามฮะเขาบอกว่า get comfortable with being uncomfortable แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันทำแล้วมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยเนี่ยขอให้ทำมันบ่อยๆเช่นเดินเยอะๆเดินขึ้นบันไดถ้าเกิดเข่าไม่เป็นไรเนี่ยนะฮะออกกำลังกายนะครับฟัง audio book อะไรก็ตามพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าแม้คุณจะไม่อยากทำตอนนั้นตอนทำมันเหนื่อยแต่ว่าอย่างการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้ คุณเนี่ยมีแรงสมองเนี่ยขึ้นเยอะขึ้นมากแต่ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอเพราะเขาบอกว่า การออกกำลังกายดีแต่มันไม่สามารถชดเชยการนั่งเฉยๆสิบสองชั่วโมงได้ดังนั้นคุณต้อง active ทั้งวันถ้าเกิดคุณรู้สึกขี้เกียจลุกเดินเมื่อไหร่เนี่ยให้ลุกขึ้นมาเดินเลยเพราะว่ารู้ซะว่ามันดีกับร่างกายเรานะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือทำให้ sense ของคุณเนี่ย มันดีอยู่ตลอดเวลาเขาใช้คำว่า trigger your senses นะครับการ trigger your senses เนี่ยแปลว่าเวลาสมมุติจะกินอะไรเนี่ยนะฮะลองหยุดแล้วดมกลิ่นมันก่อนว่ากลิ่นมันมีอะไรอยู่บ้างพยายามลองฝึกดูว่าเอ๊ะเราสามารถแยกกลิ่นต่างๆได้หรือเปล่า นะครับสิ่งที่ทำให้คุณไม่ trigger sense ของคุณก็คือไอ้พวกมือถือทั้งหลายเนี่ยมันจะดึงดูด สมองคุณไปโฟกัสที่ของที่อยู่หน้าจอแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยู่หน้าจอแล้วเนี่ยคุณไม่ใช้มือถือเยอะๆเนี่ยคุณจะเริ่มได้ยินเสียงเพลงเบาๆคุณจะเริ่มได้กลิ่นของที่คุณไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนคุณจะเริ่มเห็นของที่คุณไม่เห็นนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ย รวมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่ใกล้ชิด กับสถานการณ์มากขึ้น สมองคุณจะเหนื่อยน้อยลงข้อสุดท้ายเขาก็บอกว่ามนุษย์แต่ละคนมีวิธีการพักหรือวิธีการที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีแรงไม่เหมือนกันดังนั้นหาวิธีการของคุณนะแล้วก็พยายามทำมันเยอะๆบางคนต้องนอนนะครับบางคนต้องออกกำลังกายเยอะนะครับบางคนต้องมีหลายอย่างอ่ะคือบางคนต้องไป ทำกิจกรรมเยอะๆเจอผู้คนเยอะๆพวกเนี้ย คุณหาเวของคุณให้เจอแล้วก็ทำมันซะในขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้คุณพลังงานน้อยลงตรงกันข้ามก็อย่าทำ นะฮะก็อันนี้เป็นห้าวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีทีเดียวขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมของแถมมากมายเมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น